สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายและก็ เอฟ ซี สาวน้อยที่เคารพรักสู้ผู้สุคนนะครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงตู่ทัศกลคนบ้านขมิ้นนะครับพี่น้อง ขณะนี้เวลาเก้าโมงครับเก้าโมงเช้าครับ ออกมาจากหน้างานครับประมาณ หกโมงครับ ขี่รถมาเรื่อยๆจนมาฮอด บ้านน้ำพองครับพี่น้องข้ามสะพานมันน้ำพองมา ประมาณกิโลหนึ่งนะครับพี่น้อง รถลุงตู่เกิดอาการ จักเป็นอย่างเสียงกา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 เอองานเข่าแล้วหมู่พวกเขาจะไปก่อนเมื่อไรพี่น้อง ก็เลยดีอย่างหนึ่งครับลงมาจากสะพานเลยพอดีมาเจอร้านนั้น ซ่อมพอดีครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ยไปงานสิท่านบ่เนาะยังอุกอังอยู่ยังว่าเลยครับพี่น้องตอนนี้เพื่อนกำลังซ่อมอยู่ครับ ร้านชอการช่างครับพอดีมาฮอด รถเสียก็โอ้สุดยอดพี่น้องเฮงครับพี่น้องรายการนะครับเสียก็ตัวตรงอูพอดีครับ อะไรเครื่องยนต์ เบรกคลัตช์ช่วงล่างครับ รับอัดสายไฮดรอลิก ท่อไอเสียกึ่งไฮดรอลิกครับพี่น้อง สุดยอดสุดยอดครับ พร้อมทีมงานช่างโอ้สุดยอดสุดยอดครับ ซื้อมาจากบาทเนาะเหมือนครับพี่น้อง <laughs> มาตามเจ๊เจ๊ไปเอารถเอารถเข้าอู่เลยตอนนี้ ลูกน้องมันร้ายครับพี่น้อง เช็คราคาแล้วยังครับเจ๊เท่าไหร่ครับ เช็คราคาให้หรือยังเท่าไหร่
คันไหนคันนี้
ครับผม รวมรวมค่า ค่าของแล้วก็ค่าแรงช่างด้วยนะ เจ๊เป็นกระใจดีค่าขนาดครับพี่น้องสุดยอดครับนะครับ ชอการช่าง อันนี้เจ๊เป็นเจ้าของร้านแล้วใช่ไหมครับครับโอ้ชื่ออะไรครับเนี่ยครับ
ฮะ
ชื่ออะไรครับเนี่ยครับขออนุญาตถาม
ชื่อร้าน
ชื่อชื่อเจ๊นะครับ
ชื่อเป็ด
เจ๊เป็ดนะครับน้องคุณนายเป็ดครับคุมร้านครับพี่น้อง นะเดี๋ยวลุงตู่จะพาไปเบิ้งรถหกล้อครับมาเสียหมดไหนแล้วพี่น้องเด้อเอาให้เพื่อนเช็คราคาไปก่อนครับเดี๋ยวกลับมาอีกรอบนึงนะครับครับผม โอ้ มีห้องน้ำ ห้องรับแขกลูกค้าอย่างดีครับพี่น้อง ผู้ใดไปฮอดกับส่งพิกัดให้ลุงตู่เด้อครับเด้อลุงตู่ยังไม่ได้ไปใส่มาใส่ครับ หากระฮอดบ้านน้ำพอง อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นครับ เลิศ เกิดการอุบัติเหตุครับพี่น้อง วันนี้พบกัน วันอังคารที่หกครับ วันอังคารที่หกเดือนเมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ได้พี่น้องเด้อ วันนี้จะไปแสดงสถานีต่อไปก็คือ บ้าน อันนี้เจ้าของร้านเหรอครับหรือจะไหนครับเนี่ย เป็นคนมาซ่อมรถเหรอครับโอ้รถเป็นยังครับ
อ่าน้ำมันเครื่องค่ะ
อ่ามันเครื่องอยุไซนะครับ
อยู่ฟาร์มแกงคูนนี่ค่ะ
ฮะ
ฟาร์มแกงคูนน้อยนี่
คำสิคุณน้อยโอ้ โอ้ลูกค้าหลายครับพี่น้องครับร้านครับนี่ ซ่อมทั้งรถใหญ่รถน้อยซ่อมเมื่อครับนี่ครับ เป็นช่องเป็นช่องช่อง เครื่องยนต์เบรกคลัตช์ช่วงล่างน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ยนต์โอ้ บริการครับน้องเฮงลุงตู่ก็อยู่นี่แหละครับพี่น้อง <laughs> มันเป็นธรรมดามาพ่อบอสโจแล้วก็แอนอรดีวัดศิวดงแล้วก็พ่อเลฟดีไปเลย มาให้กำลังใจอยู่ดิพี่น้องก็เป็นธรรมดานะครับ โอ้ ลูกปืนตุ๊กตาแตกวะเนี่ย แต่พ่อมันคือเสียงดังกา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 กครับพี่น้อง โอ้ จุดจัดปัดบึ้น ขณะนี้เวลาเก้าโมงแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเสร็จจากนี่ครับข้าวเช้าก็ยังไม่ได้กินเลยเดี๋ยวสมุ่งตรงหมดแล้วครับสู่ บ้าน ไม่ได้ไปแสดงอยู่ใส่เนาะบ้านอย่างไอ้วัด บุญเรือง บ้านโนนเห็ดไข่ ตำบลโนนกอก อำเภอ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะพี่น้องเด้อ นะครับ เจ้าของอูครับเจ้าของอูนะครับ <laughs> โอ้ยงานเก่งขึ้นฟ้าเลยสุดยอดมาอยู่จักปีแล้วครับนี่ครับ
โอ้ยสามสิบสี่สิบปีแล้ว
โอ้ สุดยอดสุดยอดครับนี่ซื้ออย่างน้อยเนี่ยปลานะครับนี่
ชอกันช่าง
ซื้อซอการช่างเลยป่ะครับ
คือช่อนี่ละ
โอ้ย
เนี่ยพระเยซู
อันนี้ป่ะครับโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับโอ้
ครับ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 
หัวหน้าใหญ่เลยป่ะครับนี่โอ้ย บัดถามอ่านถามนี่ทำทาไปบุเรื่องรู้เรื่องรู้เล่าอย่างเนาะเอ้ย <laughs> มาเรียงเรื่อยถามอย่างกับรู้เรื่องเลยพี่น้องคือกันเดี๋ยวคนธรรมดา พอมาจริงว่าหัวหน้าใหญ่ไปนะครับซ่อมรถเครื่องยนต์ครับพี่น้อง
บ่ทัน
ลูกน้องจะคนนี่ครับทั้งหมดนี่
อ่าหกคนนี่ละ
โอ้
หกเจ็ดคนพุ่นละหกเจ็ดคน
สุดยอด รถหลายครับพี่น้องนี่ครับผู้ใด รถเสียแล้วจะไหนก็แวะมาได้ครับนี่ครับ ป๋าใหญ่น้ำใจงามครับนี่ครับโอ้ใจดีครับนี่ที่แรกลุงตู่ผมคิดว่าเราเป็นอันนั้นเลยครับทำตัวธรรมดาธรรมดาเลย <laughs> อันนี้ป๋าชอบการช่าง งานเขาตลอดครับนี่ครับ ปกติแล้วหัวหน้าเขาจะไปไกลงานแต่อันนี้ลุยอย่างเดียวครับครับ อยู่ไสครับป๋า มองอันนี้อยู่ไสครับนี่ครับเพื่อบางที่อ่าน อ่าน เอฟ ซี เป็นรถส่งรถเสียเพิ่นพ่อได้หูจักมองแน่ครับ
อยู่อำเภอน้ำพองเลยอยู่น้ำลำน้ำพองนั่นแหละที่เขาร้องเพลงนั่นแหละ
ข้าม ข้ามสะพานมาจักหน่อยละแม่นะเนาะซีซ่านะครับเนาะ
แม่นตามสะพานมาหน้าวัดท่าน้ำพอง
ครับผม
หน้าวัดหน้าวัด
โอ้ ในการในการในการ เฮ้อมันไม่สติลิขสิทธิ์เสียบ่คลิปนี่มาลืมเลย <laughs> โอ้ย ลืมเพลงกันดีครับนี่โอ้ยตายแล้วติลิขสิทธิ์คักๆเอาเอาขออนุญาตนะครับเด้อเดี๋ยวไปเบิ่งตัวนี้นะครับป๋า ทางนี้ก็อ้ายเพื่อนกำลังขมักเขม้นอยู่ครับพี่น้อง ปามาเลี้ยงให้เต็มที่ครับย่านประทัดนั่นตั้งเวทีได้ไหมครับพี่น้อง พี่ น้องเฮงๆวันนี้ออกศึกเลย โอ้ยบ่ได้เป็นมาแตะโดดดีอย่างหนึงนะครับพี่น้องรถคันนี้คันเสียหมองไหนปึ๊บก็เสียหมองใกล้ๆช่างเลยนะครับ มันสิ สมมุติว่าน้ำมันเหมือกับน้ำมันเหมือใกล้ๆปั๊มจังซี่นะครับพี่น้องแต่ว่าเสียก็เสียใกล้ๆกันยางแตกก็แตกใกล้ๆหม้องซ่อมเลยครับโอ้ขอบคุณขอบคุณ แม่ย่านางหลายๆครับ ถึงแม้จะเป็นเหตุสุดวิสัยแต่เพิ่นก็ยังซอยครับ ถือว่า ให้ความสะดวกสบายอยู่นะครับพี่น้อง อ่าอย่างน้อยนี่ครับนี่ครับ
ทางกักครับ
อยู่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 ในบ้านนี่แล้วบ่ครับ
บ่ครับอยู่
มา มาจากหมู่อื่นบ่ครับ
บ้านอยู่ประมาณ สามสิบกิโลครับ
โอ้มาเฮ็ดงานมีวันหยุดบ่ครับอยู่นี่ครับ
มีอยู่วันอาทิตย์ครับ
โอ้พี่น้อง
ช่วงนี้โปรโมชั่นเปิดฮอดวันอาทิตย์ครับ
บ่โอ้ สงกรานต์ไปไสเนาะสงกรานต์เขาเปิดให้เรียนบ่แถวนี้ครับ
บ่แน่ใจครับแต่ว่าน้องหวายนี่น่าจะเรียนได้เยอะครับเพื่อนน้องหวาย
เออ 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 บ่ยังไม่ได้โทษเลยล่ะ อีกคือสิบ่โดนนะครับสิประมาณจักนาทีนะครับชั่วโมงหนึ่งบ่ครับ
บ่ถึงครับ ไม่น่าจะถึงหนึ่งชั่วโมงหรอก
ครับไม่ถึงไม่ถึงครับตอนนี้ก็สามโมงกว่าครับ เหลืออีกประมาณร้อยหกสิบโลก็จะถึงกะคือสิเดินทางประมาณสามชั่วโมงกะคือที่ท่านอยู่ดอกเดี๋ยวโทรไปให้เจ๊ก่อนขึ้นไปรับถ่าครับพี่น้อง ลุงน้อยโทรไปหาเจ๊ก่อนขึ้นไปรับถ่าด้วยกันน้องไปว่าท่าน เพราะว่าพ่อนานะเดี๋ยวไว้ก่อน
โอเคโอเค
มันเกิดเหตุสุดวิสัยมาเนี่ย
โทรหาเกก่อนบอก
อืม ตอนเช้ายังไม่ได้กินนะครับทีมงานลุงตู่สามคนลูกน้อย ลุงเบียกลุงตู่ป้าหน่อยไปได้มากครับป้าหน่อยไปงานสวพสงกรานต์ครับนะครับ
ลงน้อยอยากนอนเลย
ไปซอยงานสวพสงกรานต์ลุงตู่ก็ความจริงก็อยากไปอยู่แต่ว่า เพิ่นว่าให้ซอยการซอยงานนะพี่ดูแลงานนะพี่ เพราะว่าทางพี่มันกับบ่มีไผดูแลให้นะครับ ซอยกันเบิ่งกับปลายุทธซอยกันหลายๆคนนั่นแหละครับพี่น้อง เอา ขันตีลิขสิทธิ์กันจากว่ากันอีกทีนึงนะพี่น้องเนาะคลิปนี้เนาะ <laughs> รายการรายการ ตรวจจากฟาดบึ้มครับ รับตานี่คือสิคิดออกกันนะครับมองไหนอยู่มองไหนมองไหนอยู่เนาะ
จักหมดละ
ขันคนขันคนมันก็เฮ็ดว่าขันได้ถอดออกแล้วจะให้ลงมองกันนะครับพี่น้องนี่ จักน็อตยังหายแน่ยังหายแน่ครับพี่ <laughs> โอ้ยรายการ อันนี้นี่อาศัยประสบการณ์ล้วนๆครับหรือว่าเรียนมาทั้งนี้ครับครับ
ประสบการณ์อย่างเดียว
โอ้
เรียนในตัว
ทั้งรถน้อยรถใหญ่ซ่อมได้หมดครับครับพี่น้องเอาทุกอย่างเลยครับ
อันทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า
คันนี้กันแล้วเรียบร้อยแล้วคันนี้รับทราบแล้วไปไหนป้ามาเนี่ยเดินทางทางไหนนะครับฮะ
มาจากขนส่งมันยังเขาเจ้าปิด
บ่โอ
แม่นเขาเจ้ามัน้แวกกี่
เป็นนักเป็นนักเป็นนักดนตรีป่ะครับเนี่ยครับ
บ่แล้วเป็น
บ่
คนธรรมดานี่เราเป็น
คือเพื่อ คือเพื่อชีวิตเหรอ เออป้าพี่น้อง
ไปลืมเบิ่งรถเจ้ารถเจ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับแม่นแล้วเนาะ
เออ
เออ
ไปอยู่ทั้งบ้านแพงพุ่นละบ้าน
เดี๋ยวไปเบิ้งราคาจะได้ครับพี่น้องป้าไปจ่ายตังค์กันครับพี่น้องเดี๋ยวจะเสียแล้วทางนี้ครับมาตามมาครับ อ่ะตามมาพี่น้อง พกเงินติดตัวมากอ่ะสี่สี่พันเลยครับพี่น้อง ทักละมาแม่นจะได้โอนเนาะ
พันเจ็ดร้อยสิบบาทพันเจ็ดร้อยพันเจ็ดร้อยสิบบาทพันเจ็ดร้อย
เท่าไหร่ครับ โอ้พออยู่พออยู่พออยู่พี่น้องพันเจ็ดร้อย นี่แต่ใบเช้านะครับ ขายของขายของมาเมื่อคืนนะครับ
เอาอยู่เอาอยู่
พี่น้องเป็นเป็นพึกครับ
ค่ะขอบคุณมาก เดี๋ยวยกให้ให้
อืม
ค่ะ
จ่ายตังค์ก่อนครับพี่น้องจ่ายตังค์ก่อน ต่อไปก่อนนะพี่น้องนะจะน้อยนะครับ เรียบร้อยพี่น้องพันเจ็ดร้อย สิบบาทรถเจใจดีครับลดให้สิบบาทครับโอ้ขอบคุณขอบคุณหลายๆครับ โอ้ยสุดยอดสุดยอดคำว่าวิลาศนี่สไตล์ในลุงตู่จักสิไปทางใดครับพี่น้อง
ขอบคุณมากเรียบร้อยค่ะ
ครับผมครับผมครับผม ไปเดี๋ยวจะไปถามมันเฮ็ดสีรถต่อครับกับปลาคนนี้ครับ
ค่ะ
อันปลาอันชอกันช่างใช่ไหมนะครับน่ะ คนที่ซ่อม
ต่อกันช่างฝาส่วน
โอ้ ผมไปผมไปสัมภาษณ์เพิ่งรู้เลยที่แรกกันถามอะไรก็เหมือนคนนั่นเป็นคนธรรมดาไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของร้าน
อ่าอาจารย์ใหญ่ตอนเนี้ย
อ่ะ อาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่อ่ะพี่น้องตามมาพี่น้อง
ตอนนี้เป็นอาจารย์ใหญ่แล้ว
โอ้
รุ่นลูกไว้ทันแล้ว
มามา
สาวน้อยเพชรบ้านแพง ไปอยู่ข้างหลังให้เจ้าแหน่เขาอยู่ข้างหน้าก็ได้
เรียบร้อยครับเรียบร้อยปลาเรียบร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบบาทเจ๊ใจดีลดให้ทั้งสิบบาท <laughs> อันป๋าถามเลยอันสีรถนี่ก็เฮ็ดคือกันบ่ครับ
ฮะ
สีรถนี่ก็เฮ็ดบ่
ว่าจ้าบ่เฮ็ดค่ะ
ว่าสีรถบ่ได้เฮ็ด
เอาคือเห็นรถคันนั้นจอดอยู่อันนั้นบ่ได้เฮ็ดบ่ ผมนึกว่า
ข่อยแล้วขอเองจะข่อยเฮ็ดบ่เฮ็ดสี
โอ้
เฮ็ดรถเจ้าของอันนั้น
บ่
อันนั้นรถจะ
โอ้ยผมนึกว่าเฮ็ดแต่คันแม่นหยุดจะมาเฮ็ดนำนะ
บ่สร้างสีมันยากมันลำบากนำการเคาะ
เอ
กินข้าวมากินข้าว
เฮ็ดบ่ได้
อ
ถามเขาชวน
เนี่ย เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่ฝากน้องไว้สำหรับก่อนครับกับความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยอันนี้ของลุงตู่นะครับเด้อ ตอนนี้ไปใช้มาใช้บ่ได้ครับโชคดีครับคันว่ามีร้านหมองนี้จ้างลุงตู่จะไปหมองใดครับพี่น้อง ลงสะพานมากกับซีดซ้ายครับมากแม่นโป๊ะเลยครับพี่น้องโอ้ยขอบบุญขอบคุณ อ่าป๋าชอการช่างหลายๆครับมื้อนี้ครับมาใช้บริการเพิ่นครับใจดีใจดีพี่น้องผู้ใดอยากมาใช้บริการเชิญนะครับเด้อทั้งรถใหญ่รถน้อยครับ เฮ็ดจังได๋ก็ครับนี่ครับเปลี่ยนยงไปย่างปอยงปอย่าง
เฮ็ดช่วงล่างฮอดเครื่อง ยางพร้อม
ยกเว้นสี
บ่เฮ็ดสีบ่เฮ็ดมีแต่เคาะกับสีบ่เฮ็ด อย่างอื่นเฮ็ดเบิด
เอาฝากเบอร์โทรนะครับเบอร์โทร
เอ่อเบอร์โทรก็เอ่อของเบอร์เบอร์บ้านก็ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดสามหนึ่งเก้าศูนย์
ครับผมครับผม
เบอร์มือถือบ่บอกดอก
เออ <laughs> อ่าผู้สาวโทรมา เอาพี่น้อง ร่ำรวยตลอดปีโชคดีตลอดไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากไว้สำหรับก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง บ๊ายบายสวัสดีครับ